ใหญ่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  เดี๋ยวไป โอ้ย ไอ้สองไอ้สองแล้ว ไอ้สองแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ สอง อุ้ยกระโดดเข้าสวิงก็ล่ะ อุ้ย อุ้ย
ช่วงนี้ปลาแม่งกัดสวิงขาดเลย ของเขาดี ดีใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนไหนไหน อุ้ยยกได้เลยไซส์เนี้ยพี่ ลากขึ้นลากขึ้นจับสายลากขึ้น อืม ยกได้แล้วนะ สบายอยู่แล้ว ปัก5 เซนครับผม เปลี่ยนสายวันนี้เปลี่ยนสาย เดี๋ยว
เตรียมความพร้อมก่อนเข้าบ่อ งานนี้มันแน่ อ.เจริญมาเยือน จะไม่สนุกได้ยังไง ปลาตัวแรกขึ้นมาแล้วครับ งานเนี้ยมันแน่บอกเลยมันแน่
อย่าหย่อนอย่าหย่อนอย่าหย่อนหย่อนหลุดแน่นอนไซนี้
ไซโล
กว่าตัวเนี้ย
ไอ้เหี้ยดูอีกแล้ว
โอ้ใหญ่เลย
เนี่ย บ่อนี้นะปลาไซส์นี้นะ มันชิบหายเลย
ไหนหันข้างหันข้างหันข้าง
เนี่ย โคตรมันเลย
ตัวนี้ก็เกือบ2อ่ะ
เกือบ2 โลหรือไม่ก็2 โลนะ ใช้ปลายาง 2.5 พี่วิทย์นะ แล้วก็หัวจิก10 กรัมของพี่วิทย์ นะครับ ติดแน่นเหนียวนานติดทนนาน ยันชาติหน้า
เขียวระบม
เขียวระบมอีกแล้ว
ระบมยันปาก
จิก10 กรัมปลายาง 2.5 พี่วิทย์ หวานเจี๊ยบ
เสาอย่าเสา อย่าเสาเรียบร้อยไอ้เหี้ย
โดนไหม
เสาแล้ว
ค่อยๆอุ้ย
ใหญ่ด้วย
นี่นะครับปลายางพี่วิทย์นะขนาด 2.5 นะครับหัวจิก10 กรัมนะ กับปลาพงไซโล ของจริงครับที่นี่ ของจริง มีตัวโดนแน่นะที่นี่นะ ปลายางขนาด 2.5 ใช้หัวจิกสัก10 กรัมนะปลามันค่อนข้างใหญ่ นะครับ ไปลุยต่อ
โอ้โหเฮีย แล้วตัวนี้แม่งโดนมาเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ไอ้เฮีย
ของจริง
น้ำมาอีกแล้วน้ำนูนมาอีกแล้ว
โอ้ตัวใหญ่นี่
เฮ้ยหลุดเปล่า
อยู่
เฮ้ย ฟุกเยอะมาเนี้ยฟุก <coughs> เยอะไปนู่นเลยมันจะได้เห็นฟุกด้วย
ตัวไหนข้ามไปนู่นเลยเหรอ
นู่นไปตรงกลาง
โลอีกแล้วครับ
โอ้นี่โล3โล4เนี่ย
อืม
ตัวเนี้ย
เอาหัวเข้าเอาหัวเข้าเอาหัวเข้า
ขอบปาก
ดูเลย
ครับ ปลายางนะตูอีกแล้วอุ้ยเหี้ย มีคำหยาบบ้างเป็นบางที มาอีกแล้วครับนะ ไซส์นี้โลกว่า
โอ้โห
โลกว่าโลกว่าตัวนี้โลกว่า กระเหยื่อนะตูปลายางนะตู หวานเจี๊ยบผมบอกเลยตัวนี้
เมื่อกี้สายหวานเลยนะปล่อยหวานเลยอะคัน
สายหวานเลย
UL ด้วย
UL 1.6
ของจริงเลยอะเมื่อกี้ ลากเข้ามาแบบง่ายๆเลย
เลือกซื้อกันได้ที่ อ.เจริญ ฟิชชิ่ง ไอ้เหี้ยอย่าเข้าเสาอย่าเข้าเสา สู้กูสู้มึงสุดแรงอ่ะกูไม่ให้มึงเข้าเสาอ่ะ ใหญ่ใหญ่
ใหญ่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  ผมเดินไป โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
สายสองสายสองแก้ว
มันสู้มันสู้
โอ้ยดีดไอ้สัตว์ดีดโอ้ย
สายสองแก้ว
มึงแอบดูดม้ามาใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอาขึ้นให้ ถึงไหนวะ
โอ้ยโอ้โหอันนี้ติดเต็มเงี้ยงเลยปากบน
เดี๋ยว
ยังไงก็อยู่ ตัวนี้น่าจะประมาณสักโล2อุ้ยอย่าโดดอย่าโดดเข้าสวิงปะล่ะ
เอา โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่โล2แล้วมั้ง
โล5ได้อยู่มั้ง
โอ้ย
ประมาณนั้นน่ะ
แม่งแดกหางไปแล้ว ช่วงนี้จะปวดแขนหน่อยนะครับผม ปลายางนะตู่มันทำงานดีอ่ะ
หืม
อุ้ยเฮีย
อุ้ยสลัด
โล5ต้องมีตัวเนี้ย
ไหน
ท้องเริ่มเลยโล5ต้องมีตัวเนี้ย
โคตรใหญ่อ่ะ
โล5ต้องมีตัวเนี้ย
คัน UL อะ
UL ดีรอแล้วครับเวท16ครับผม
โห
460 บาทซื้อได้ที่อ.เจริญฟิชชิ่ง
ของจริง
เหนียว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 ช่อนไซส์โลกระพงนี่โลกว่า2 โล
เอาเลย
สบาย ถ้าคุณเล่นเป็นอ่ะ คันอะไรคุณก็เล่นได้ กูก็ไม่ยอมแพ้มึงเหมือนกันอ่ะ UL 16อ่ะ
ช่วงนี้ปลาแม่งกัดดุยิ่งหายเลย
ธรรมดาครับเหยื่อตกน้ำก็เอาเลยอ่ะ
โอ้ย
ปลายางละตู่นี่มันดีจริงนะ
ของเขาดี
หวานเจี๊ยบอ่ะ
สวิงอยู่นะวะ
จะหลุดแล้วพี่
เดี๋ยวนะ
โหหน่อยเดียวเองว่ะ
เดี๋ยวนะ พี่ช้อนเอง
ลงเลย สวย ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักโล3
อุ้ยหนักอยู่นะ ใหญ่อยู่นะ
ได้อยู่นะตัวเนี้ย
ใหญ่อยู่นะ
มิดคออ่ะเดี๋ยวเปิดปากให้ดู มิดคอเลยครับนั่นนะ
โอ้ย ปลายางนะตู่นี่ของจริงนะ
ธรรมดา
มิดคอเลยฮะ
กระพงชอบ ยังไงก็ไม่หลุดตัวเนี้ย กินขนาดนี้เฮีย ดูดบวบเลยอ่ะ กัดครับผม
อุ้ย ไอ้เชี่ย
โอ้มันแดกบีดีกูเข้าไปเต็มเงี้ยงเลยสัตว์เลย ตัวคนใหญ่ เฮียแดกบีดีเคาะมาปุ๊บปุ๊บปับ
ปรับเลยฮะ เอาอีกแล้วมีเอาอีกแล้ว มีเอาอีกแล้ว
โอเค สวย โอ้โหตัวนี้ใหญ่ใหญ่
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วใกล้แล้ว
เคียงอะไรใกล้เคียงจะตกบ่อ หมูกัดบีดีสัตว์ แต้ม
ใกล้แล้ว
แต้มแต้ม
เฮ้ยพี่ยังนำอยู่นะ
เฮ้ย
พี่ยังนำอยู่นะ
ตัวนี้อาจจะเหม่อก็ได้เนี่ย
พี่เลี้ยงข้าวด้วย
ใช่เหรอ
เออ
ปลาไม่เอาก็ได้นะ <laughs> เลี้ยงขนาดนี้ โอ้โหตัวนี้
ใหญ่จริงว่ะตัวนี้แม่งใหญ่ว่ะ
สุดยอดนะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กัดบีดีผิวน้ำครับผม อุ้ยเย็ดเคเข้าเสื้อกูได้สัตว์ เย็ดแม่ ดีไม่เข้าเนื้อไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
เออเนี่ยอันนี้อันตรายมากเลยเบ็ดพวกนี้เนี่ยอันตราย ใหญ่ใหญ่ใหญ่
กัดบีดีครับผิวน้ำใหญ่จัดตัวนี้ใหญ่ใหญ่เลย
เดี๋ยวพี่เอากบยางไปตีด้วย
เออเอามาตก กัดผิวน้ำครับดีๆเอ้าเยี่ยมโอ้ยตัวนี้สู้พี่อาร์มได้ปะวะ
อุ้ย
โอ้ยสู้แรงจังครับนั้นนะ โอ้ย
ยอมแล้วเหรอ
ยังไงก็ไม่หลุดตัวนี้ไอ้เหี้ยอมมิดคอเลยสัตว์
อยู่เลยเหรอ
อยู่เลยเนี่ยอยู่เลย
เอายัง
อะไรวะ มิดคอพี่อาร์บอกกูถ่ายคลิปเหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ย
ไปยังนะตุ๋ยแล้วครับผม สายโล
โอ้ย
คนถ่ายคลิปรู้สึกว่าคนถ่ายคลิปจะเหนื่อยแล้วครับตอนนี้
<laughs>
คนถ่ายคลิปบอกไม่ไหวแล้วต้องการแบบ ยาชูกำลังขนาดดีแล้วตอนนี้ มาสักตัวก็ได้ตอนนี้
เฮ้ย
ไปยังนะตู่ครับ กระพงไซส์หวานๆ
ยอด
UL หวานเจี๊ยบ หวานเสมอ
ไซส์นี้เยอะมันไหม
สุดๆอะไม่โกงปลาจนเกินไป
เมื่อกี้ก็เข้ามาง่ายเลย
ให้ปลาได้สู้กับเราได้เถียงกับเราบ้าง หวานเจี๊ยบ
ช้อนโฟกแค่ช้อนเอาตัวโฟก
ก็บอกพี่ระดับ pro player ไม่ใช่ rookie อย่าง
ไซส์อะไรอ่ะไซส์ตบเด็กอ่ะ
สายตกเด็กนะพี่ดูดิ
โอ้โห
จบเลยผม
เหี้ยไซส์ตบเด็ก
เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่พี่เดี๋ยวใหม่
เอาเลย
นี่ปล่อยก่อนนี่ปล่อยก่อนนะ
ไม่เป็นไรเราถ่ายคลิปไปเลยไซส์ตบเด็ก เอ้ย ของจริงอะ
ของจริงนะของจริง
โอ้ยแต่ไซส์นี้ประมาณสัก2 ขีด 2 ขีดก็มี
2 ขีดก็มีพี่
นะบอกแบบนี้นะครับ2 ขีดก็มีนะ โอเคไป ปล่อยไปเถอะเล็กเราคัดไซส์เอานะ
ใช่ครับพี่
แต่ละตัวขึ้นมาก็ไซส์ใหญ่ทั้งนั้น
วันจะตกดินแล้ว
คันไม่หักกูไม่เลิกอ่ะวันเนี้ย โอ้ยเหี้ยไปติดเหี้ยตรงนั้น แม่งวิ่งเข้าต่อ
ดู action คันดิ โค้งเลยอ่ะ
ก็ UL อะครับน้องๆโอ้ยตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
อุ้ยจะยกเลยเหรอ
ยกเลยปะล่ะ
ไอ้เหี้ยขอสายโหด เหนียวปะล่ะ เหนียวปะล่ะ
สัตว์ติดอ
โอ้
ยากกินมะยมแหละเฮียคันเบ็ดเนี่ย
มาดิ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
โลกว่าโลกว่า
ดูกระพงดูปลากระพงที่บ่อนี้นะบอกว่าไซส์นะ
โลสอง
นี่ครับพุงอ้วนๆเลยนี่
ไซส์ไม่เล็กนะไซส์โคตรใหญ่นะบอกเลย
โลสองโลสองประมาณโลสองโลกว่า
พวกพี่ๆนะได้มันแน่นะบอกเลยว่ากระพงไซส์นี้นะครับกินทั้งวันนะ นี่ปลามา10 โมงแล้วเนี่ยยังกัดไม่เลิกเลย
10 โมงยังกัดผิวน้ำอยู่เลยอ่ะ
กัดไม่เลิก
น้ำยังเอาอยู่เลย
ผิวน้ำยังเอาอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ฝากพวกพี่มาลองกันที่บ่อนี้พี่
มึงดูตัวเบ็ดกูดิบีดีกูเนี่ยเหี้ยโดนไป3 ตัวแล้วไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาลองดูพี่
ง้างมันอ่ะ
ง้างดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโดดบิน
โอ้ยสัตว์แม่งบินเลยอะ
อุ้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยอีกแล้ว
มุดต่อเหรอ เดี๋ยวก็หลุด โอ้ยไซส์ใหญ่เว้ย
แม่งเข้าเสาอ่ะ
เดี๋ยวออก มาทางนี้ดิมาทางนี้ไซส์ใหญ่
ผมว่าเนี่ยมันจะกลับมานั้น
หมาหลุดแล้ว อะไรนะ
หัวหน้าเงียบเลย เงียบมากเลย มันเงียบแล้วผมไม่มีฝีมือวะ
หมันไส้ไส้มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลากขนาดนั้นเลยเฮ้ย
UL ก็ UL เหอะยกเสียหลักหมดอะ
ชิบหายแล้ว นี่คัน UL นะเฮ้ย ไม่ใช่10 20
เทสให้รู้
หูย
ว่าความเหนียวเป็นยังไง
ชิบหายแล้ว
ปลา30 ตัววันนี้
เหนื่อยว่ะมองจริง
เข้าเสาด้วยไอ้เหี้ยงั้น
อุ้ย
โอ้ยวิ่งโหดจังวะ
สายนี้พี่ว่าแม่งต้องมีหน้ามีสองอ่ะ
ไม่ถึงพี่ไซส์โลกว่านี่แหละดูดิ
ไม่ถึงเหรอ หมูแม่งวิ่งกระจุยเลย
วิ่งโหดชิบหาย ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างกับไซส์2ไซส์3มึงคุยอะไรมึงเอามานี่มึงคุยอะไรมานี่มานี่มานี่เหี้ยคุยอะไรโหดเหรอโหดเหรอ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวโหดเลย
UL ลากแม่งงี้เลยเหนียวล่ะนี่โดนปลาไปเกือบ30
ไอ้เหี้ย
ตัวแล้วนะวันนี้บอกให้
คัน UL เอ็งเล่นแบบนี้เลยเหรอ
30 ตัวต้องมี
เล่นแบบนี้เลยเหรอไอ้สัตว์
เหนียวล่ะ
สายโหดเหี้ยของจริง <laughs> เอ้ยแดกปลายางไอ้แดกกบยาง
กบยางครับ
ไอ้สัตว์แดกกบยาง
อเจริญ
โอ้โห
เหี้ย
ไซส์อย่างนี้เข้าปากเน้นๆ
เออ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ดูดพวบเลย
หยุดรวบเลย
เออว่ะไอ้เหี้ยกบยางก็แดกเว้ย
โอ้ยตึงจริง
ไอ้เหี้ยเออเอาตบยางเอา มาตกบ่อกระพงนะ อย่าพลาดปลาช่อน
ไอ้ที่นี่มาไงก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
มันมายังไงก็ไม่รู้ตัวเนี้ย
เราเป็นสายปลาช่อนอยู่แล้ว
เยี่ยโลครึ่งอะตัวเนี้ยต้องมี
ใช่
ตัวนี้โลครึ่งต้องมีอะ
ยังไง ตัวนี้พี่ก็บอกว่าเอาไปทำกับข้าว <laughs> เอาไปทำกับข้าว
มาไงวะ
ใส่สวย
ไอ้เหี้ยกระพงเป็นพันตัวไอ้เหี้ยเนี่ยโผล่มาไง
<laughs> ไอ้เหี้ยดูดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยโผล่มาไงกูงง
ดูดิโคตรใหญ่อ่ะ
ไอ้เค โลครึ่งต้องมีตัวเนี้ย
โคตรใหญ่อ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ขนมกรุบเลยไป
ปลายางเอาเจริญอีกแล้วครับท่าน
โอ้โห
ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดเงียบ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 
ของจริงอ่ะ โฟกยกปลาโชว์หน่อยโฟก <laughs> ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยสามทางเข้าแขน
นี่หวานเจี๊ยบนี่ไงโอ้ไซส์สวยๆครับผม
วันนี้บอก
10 กรัม
เหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมเหรอ ก็40ตัวแล้วว่าเหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่ไหวว่าวันนี้เพลียจัดเลย
แล้วมีแต่ไซส์อย่างเงี้ย40ตัว
เฮ้ย
เพลียปะล่ะเดี๋ยวค่อยไปนับปลารวมที่หลัง
ไปลุย
อุ้ยเชี่ยพี่
Holy moly moly moly.
ไอ้เหี้ย
เอาครับโดนแล้วครับ
เฮ้ยไมโครจิก10 กรัมครับสีชมพู
นี่ดู ไซส์
สามทางไม่เข้าได้ไง
นี่ UL แล้วไงเหรอดู
หลบ UL แล้วไงเหรอ UL แล้วไงเหรอ
นี่ บอย งัดไม่เกรงใจใครครับ
Bass in your face.
นี่ครับ กระพงไซส์สวยๆประมาณโลกว่ากับคันนี่ UL ของพิเศษจากหาไทยฟิชชิ่งสวนหลวงร9สวนหลวง5
ขอบคุณเฮียตงด้วย ที่เป็นสปอนเซอร์ให้มาตลอดนะครับ
แจ๋วแจ๋วเลย
อันนี้ปลายาง 2.5 นะสีเขียวของพี่วิทย์หัวจิกกี่กรัมไม่รู้10 กรัม
หัวจิกไม่ถึง10กรัมหัวจิกประมาณ5กรัม
5กรัม5กรัมก็อยู่แล้วนะกับกระพงไซส์ประมาณ 6-7 ขีด1 ถึงโลนึง
ถ่ายตัวนี้ด้วยเปล่า
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวมันมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว เดี๋ยวตีหัวจิกเปล่าด้วย
ฮะ
สายใหญ่อีกแล้ว
เล่นซะเหยื่อหลุดออกปากเลย
สายใหญ่อีกแล้วนะวันนี้นะ นี่น่าจะได้สักเกือบ2นะ
มาโล5ตัวนี้ได้อยู่โล5โล6
กับปลายยางนะตู่นะครับสีเขียวขนาด 2.5 หัวจิก10 กรัมนะ กระบอกปลากระพงบุฟเฟ่อย่างนี้นะสบายเลยนะครับ ไซส์สวย นะ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับปลายยางนะตู่ คัน UL นะครับยังมีขายที่ร้านนะคัน UL นะครับ คัน UL นะครับเรายังมีขายที่ร้านอยู่นะคัน UL นะครับตอนนี้จัดโปรอยู่ที่460 บาทนะครับฝากไว้ด้วยนะ กับกระพงไซส์นี้หวานเจี๊ยบ
แหลมเลย
นี่ครับ โดนครับโดนครับ มีไซส์ครับมีไซส์ครับ สวยครับ ถือไซส์สวยนะครับดูครับ โอ้ย ไปครับดูครับทุกคน ของจริงครับตัวนี้ดูหน้าคนดูหน้าคนด้วยนะ ร้อนครับตอนนี้ร้อนครับหายนึงนะครับเดี๋ยวคนถือกล้องขอเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ นะครับ
โอ้ยวิ่งครับวิ่ง ไหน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 โอ้ยยกได้เลยไซส์เนี้ยพี่ ลากขึ้นลากขึ้นจับสายลากขึ้นเลย โอ้ยเย็นเคยกนี้เลยเหรอ โอ้ยคันอะไรครับเนี่ย
ยังไง10 20ก็ยกได้แล้วนะ
สบายอยู่แล้วปัก5 เซนครับผม
ไป
เปลี่ยนสายวันนี้เปลี่ยนสาย แต้ม จุกรู มาแย้วมาแย้วโอ้โหโดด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  โดดโลกว่ามั้งตัวเนี้ยถึงไหม ย้อนแสงว่ะพี่มองไม่ค่อยเห็นเว้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไปแล้วออกแล้วระวังเสาระวังเสา ยอมยังยอมยังยอมยัง อุ้ยเสียวว่ะพี่เสียวเบ็ดง้าง สายสวยสายสวย โอ้ยตัวนี้น่าจะมีสักโล4โล5ได้อยู่
เดี๋ยว
ว้าว
ไปครับ
มาเลยครับนอน
ฝากด้วยกระบอกปลากระพงที่บางโปงนะเดี๋ยวเปิดตกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกนะครับ
หวานเจี๊ยบ
ไปอย่างนี้เลยเป็นไง
นี่ว้าว เกือบเล่นหน้ากูซะแล้วป่า
ก็วันนี้นะครับ พอแล้วนะ กิโล วันนี้กิโล
ขึ้นไป 40 กว่าโล50 โลอ่ะวันนี้
40-50 โลนะครับ
หลุดหลายตัวตัวใหญ่อะ
หลุดอีกเป็น10
หลุดอีกเป็น10นะ กับปลายางนะครับ 2.5 นะ กับหัวจิกประมาณ10 กรัมนะครับของพี่วิทย์นะครับ กับพวกกระพงบุฟเฟ่เนี่ย สบายนะมีตัวไม่รอดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนต้นคลิปแล้วกันว่าไซส์ประมาณไหน นะ ครับเหยื่อตกปลา นะครับ นี่ อย่างนี้นะ พวกกระพงวงกระพงวังใช้ได้เลย นะ
สบาย
วันนี้ไม่ไหวแล้วน้องๆไม่ไหวแล้วดูหน้าแต่ละคนมันไม่ไหวแล้วนะ ยอมแล้ววันนี้บ่อเขาปลาเยอะจริงนะที่นี่นะบ่อเขาน่าจะมีเป็นพันๆตัว แต่เราเอาไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจะขน
<laughs> ไม่ไหวจะขนอ่ะ
ไม่ไหวจะขนแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยละกันพี่ๆน้องๆคนไหนถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมส่งพิกัดให้ นะ มาตกเอารับรองไม่ผิดหวัง ไป
งำ
แล้ว แล้วก็ฝากขอบคุณนะครับฝากขอบคุณเฮียตงนะ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมด้วยนะครับ ร้านหาไทยฟิชชิ่งร้านตรง
สวนหลวงซอย5
สวนหลวงซอย5นะครับ
ฝากคัน
แล้วก็ฝากปลายางนะตู่ด้วยนะ
ฝากคันด้วยจ้า
คัน UL นะครับเดี๋ยวต้นคลิปเดี๋ยวได้ดูว่ามัน เหนียวแค่ไหน นะครับ
เวท16หวานเจี๊ยบ
ไปละไม่ไหวละกลับบ้านดีกว่า ไปละบาย
บาย see you.
ของยังเหลืออีกเยอะนะครับคัน UL นะของยังเหลืออีกเยอะนะครับใครสนใจก็ แวะมาเอากันได้นะครับคัน UL ยังเหลือเยอะนะครับ สายกระพงสายปลาช่อน สายตกสปิว ใช้ได้ครับนะของยังเหลือเยอะนะครับผมจัดโปรโมชั่นอยู่เยอะเลย นะ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ